มาดูเรื่องราวที่กรมสอบสวนคดีพิเศษยังคงเดินหน้าตรวจสอบข้อมูลและแสวงหาหลักฐานต่างๆในคดีเณรคำค่ะหลังจากที่ศาลอนุมัติหมายจับแล้วสามข้อหาไปเมื่อวานนี้ โดยวันนี้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจสอบเรื่องที่มีข่าวว่าเณรคำได้ลักลอบนำทองคำไปขาย รวมทั้งการซื้อบ้านจัดสรรให้ญาติพี่น้องตลอดจนการซื้อรถยนต์หรูมากกว่าเจ็ดสิบคันไปติดตามประเด็นทั้งหมดนี้จากรายงานค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เข้าพบนางเกษินีและนายวิบูลย์โอบอ้อมกุลเจ้าของร้านทองทรงเจริญและโครงการบ้านจัดสรรหมู่บ้านเพชรไพลินอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจสอบข้อมูลที่ว่าพ่อแม่และญาตินายวีรพลสุขผลหรือเณรคำนำทองคำที่ได้บริจาคมาจำหน่ายที่นี่และยังซื้อบ้านจัดสรรในโครงการนี้อีกสามหลังราคาหลังละ สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด ล้านบาท นางเกษินียอมรับว่ามีการซื้อขายทองกับญาตินายวีรพลสมัยเป็นหลวงปู่เณรคำจริงแต่เป็นเศษทองเล็กๆน้อยๆไม่มากมายและยอมรับด้วยว่าเณรคำพยายามจะซื้อบ้านจริงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้จ่ายเงินและยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ปัจจุบันบ้านทั้งสามหลังอยู่ระหว่างการประกาศขายทอดตลาด
และมีข่าวว่าเณรคำซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้ไว้สามหลัง นะครับ ซึ่งตอนนี้เขายอมรับว่ามีการติดต่อขอซื้อขายจริง แต่ว่าตอนหลังเณรคำไม่ได้จ่ายเงินนะฮะเขาเลยเขาเลยนำบ้านกลับมาแล้วจากการครอบครองของเณรคำแล้ว แล้วก็ประกาศขายอยู่ตอนนี้นะครับ ระหว่างนั้นก็คือมีการมาของญาติพี่น้องกับคนใกล้ชิดก็มาอาศัยอยู่
ดี เอส ไอ ยังเข้าตรวจสอบห้างหุ้นส่วนจำกัดมงคลคาร์เซ็นเตอร์ร้านรับซื้อรถยนต์มือสองหลังมีข้อมูลว่าจัดการซื้อขายรถยนต์หรูกว่า เจ็ดสิบ คันให้เณรคำแต่เจ้าของโชว์รูมให้การปฏิเสธ วันเดียวกันนี้ ดี เอส ไอ ยังแปลหมายจับเป็นภาษาอังกฤษเพื่อประสานไปยังตำรวจสากลนำหมายจับนายวีรพลสุขผลเข้าสู่ระบบของอินเตอร์โพลติดตามนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย